จะไปตรวจหาเรื่องทำไม ไม่ตรวจจะได้ไม่เป็น ตรวจเจอก็ต้องไปกินยาอีก คนไข้ผมที่มาด้วยอัมพาตจากเส้นเลือดสมองแตก พูดแบบนี้ครับ หามกันมาที่โรงพยาบาล อ่อนแรงแขนขา ความดันสองร้อยเพราะว่าเป็นความดันเราไม่รู้ตัวครับ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นความดันโลหิตสูง ญาติบอกว่าจะพาไปตรวจ ก็บอกว่าจะไปตรวจหาเรื่องทำไม ใครที่พูดแบบนี้นะครับ อย่างน้อยๆไปวัดความดันบ้างนะครับ ไม่งั้นอัมพาตจากเส้นเลือดสมองแตกรอท่านอยู่นะครับ เพราะอัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมองเป็นภัยเงียบที่ทำให้คนไทยพิการเป็นอันดับหนึ่งครับ และทำให้คนไทยตายเป็นอันดับสองครับรองจากโรคมะเร็ง ผมแค่มาเตือนให้คุณไปวัดความดันกันดูบ้างนะครับ ถ้าอายุเกิน สามสิบ แล้ว เพราะอัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมองตอนนี้เป็นในคนอายุน้อยลงเรื่อยๆครับ สามสิบถึงสี่สิบ ก็เริ่มเป็นกันแล้วครับ และส่วนมากของคนไข้ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนครับว่าเป็นความดันโลหิตสูง เขาจะบอกว่าเขาไม่เคยเป็นโรคอะไรเลย จริงๆแล้วเขาไม่เคยตรวจครับ ไม่เคยไปวัดความดัน ก็เลยไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นความไม่รู้นี่แหละครับ ที่จะทำให้คุณเป็นอัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมอง ท่านโชคดีครับที่ได้ฟังคลิปนี้ เพราะหลังจากฟังคลิปนี้เสร็จ ท่านจะรีบไปวัดความดัน ถ้าความดันสูงจะได้ป้องกันโรคหลอดเลือดสมองแตก จากไม่คุมความดันได้ทันทีครับ วันนี้ท่านยังเดินได้ วันนี้ท่านยังมีร่างกายที่สมบูรณ์ มันดีอยู่แล้วครับ อย่ารอให้มีคนหามไปโรงพยาบาลเลยนะครับ หาที่วัดความดันที่ไหนก็ได้ครับ อาจจะไม่ใช่โรงพยาบาล และหรือถ้าท่านอายุมากแล้ว เกิน สี่สิบ ก็ควรจะตรวจสุขภาพประจำปีบ้างนะครับ เพื่อหาปัจจัยเสี่ยง เบาหวานความดันไขมันหัวใจเต้นผิดจังหวะ เพราะน้ำตาลสูงอาจจะไม่มีอาการครับ ไขมันสูงอาจจะไม่มีอาการครับ ความดันโลหิตสูงอาจจะไม่มีอาการครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านปกติดีก็อย่าชะล่าใจเท่านั้นเองครับ เพราะปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหล่านี้จะทำให้เส้นเลือดเราเสื่อมลงทุกวันครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ มันก็คือภัยเงียบนั่นเอง รู้อีกทีคือหามกันไปโรงพยาบาลด้วยอัมพาตและก็จะบอกหมอว่าไม่มีโรคประจำตัว จริงๆท่านมีครับ แต่ท่านไม่เคยตรวจ เพราะฉะนั้นหลังจากฟังคลิปนี้เสร็จนะครับ ด้วยความปรารถนาดี ไปหาที่ที่มีเครื่องวัดความดันวัดดูหน่อยนะครับ หรือจะไปตรวจสุขภาพเลยก็จะยิ่งดีมาก ถ้ามีเบาหวานความดันไขมันอยู่แล้วต้องรีบคุมให้ดีนะครับ จะได้ไม่เป็นอัมพาต ความเครียดความอ้วนเหล้าบุหรี่ เป็นปัจจัยส่งเสริมที่ทำให้เกิดอัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมอง การออกกำลังกายทำให้เส้นเลือดมีความยืดหยุ่นดี คุมเบาหวานคุมความดันคุมไขมันได้ดี มาออกกำลังกายกันดีกว่านะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีสวัสดี